ทั้งตึกสูง กำแพงลวดหนาม กล้องวงจรปิด แถมมีกองกำลังติดอาวุธคุมเข้มอีก
มันคือเรือนจำดีๆ นี่เองล่ะครับ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์นะ แต่คือการปฏิบัติเลย มีการใช้ความรุนแรงอย่างเป็นระบบด้วย
รุนแรงขนาดไหนคะ
มีรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International บันทึกไว้เลยว่า มีการทุบตี ใช้ไฟฟ้าช็อต ขู่ฆ่าก็มี ทางกระทรวงการคลังสหรัฐหรือ ยู เอส Treasury ก็ให้ข้อมูลว่าคนที่พยายามหนีและถูกจับได้เนี่ย โดนทำร้ายปางตายเลยนะครับ
โหดร้ายมาก
แล้วมีข้อมูลที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ผู้บริหารระดับสูงอย่างนายเชนสี ซึ่งเป็นนักธุรกิจจีนที่ได้สัญชาติกัมพูชา และก็เป็นหัวเรือใหญ่ของ Prince Holding Group ที่ถูกคว่ำบาตรไปนั่นแหละครับ
อ๋อ คนนี้เอง
ครับ มีส่วนในการอนุมัติให้ใช้ความรุนแรงด้วยตัวเองเลย แล้วก็น่าเศร้าที่มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตในนั้นด้วยครับ
แล้วยังมีการใช้หนี้มาเป็นเครื่องพันธนาการอีกที่เรียกว่า debt bondage คือสร้างหนี้ปลอมๆขึ้นมาเหรอคะ
ใช่เลยครับ คืออ้างว่าเป็นค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าที่พักที่สูงเกินจริงมาก ๆ ทำให้เหยื่อติดหนี้หัวโตเลย
ค่ะ
ถ้าอยากจะออกก็ต้องหาเงินมหาศาลมาไถ่ตัว หรือถ้าไม่มีเงินก็จะถูกขายต่อไปยังแก๊งอื่น เหมือนเป็นสินค้าหรือทาสในยุคปัจจุบันเลยครับ
เหมือนค้าทาสเลยนะคะเนี่ย
ครับ ซึ่งเครือข่าย Prince Group เนี่ยแหละครับ คือตัวการใหญ่ที่ทางสหรัฐกับอังกฤษชี้เป้า แล้วก็คว่ำบาตรไป ระบุชัดว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือ ที ซี โอ ที่ใช้ธุรกิจถูกกฎหมายบังหน้า
มีธุรกิจอะไรบ้างคะที่บังหน้า
ก็พวกอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ธนาคารอย่าง Prince Bank นี่ก็เป็นฉากบังหน้าในการฟอกเงินครับ
ขนาดของเครือข่ายนี้มันใหญ่แค่ไหนคะ ถึงขั้นที่สหรัฐต้องเข้ามาจัดการเองเลย
ใหญ่มากครับ ข้อมูลจากอัยการสหรัฐบอกว่าในช่วงพีคๆเนี่ย เครือข่ายนี้อาจมีรายได้ถึงวันละ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
วันละ สามสิบ ล้านดอลลาร์
ครับ แล้วก็ฟอกเงินไปแล้วหลายพันล้านดอลลาร์ ไม่ได้มีแค่ Prince Group อย่างเดียวนะครับ ยังมีเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอีกอย่างฮุยนำกรุ๊ปที่ช่วยฟอกเงินผ่านคริปโต หรือจินเบกรุ๊ปกับ Golden Fortune Resort World แอล ที ดี ที่เป็นผู้บริหารจัดการนิคมเหล่านี้ก็ถูกคว่ำบาตรไปด้วยกันหมดครับ